ของนิวนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่เก้าแล้วที่นิว ติดเชื้อโควิด ซึ่งอาการของนิววันนี้ก็คือ เดี๋ยวต้องบอกก่อนวันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ อาการของนิววันนี้ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนิว มีอาการ เหนื่อยล้าตาม ร่างกายมากๆค่ะ แต่ไม่มีไข้นะคะ อาการของนิว และเช้ามาก็เหมือนเดิมค่ะ เจ็บคอมาก ไม่สามารถดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารเช้าได้นะคะ นิวมีอาการเบื่ออาหารมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ ไม่สามารถทานมื้อ เช้าได้ก็แต่มื้อกลางวันนิวก็มาฝืนค่ะ ฝืนทำกับข้าวทำ ชิคเก้นแซนด์วิช แล้วก็นั่งทานกับ ครอบครัวค่ะ ก็ทานได้ไปหนึ่งชิ้นนะคะ แต่ก็น้ำไม่ค่อยมีความรู้สึกอยากดื่มมาก เพราะว่ารสชาติมีความรู้สึกว่า รสชาติมัน เหมือนในปากเรามีรสชาติที่ ฝาดฝาดยังไงบอกไม่ถูกเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะนิวฝืนทำกับข้าวแล้วก็ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถสัมผัสกลิ่น กลิ่นกระเทียม กลิ่นหอมใหญ่ได้เลยนะคะ และพอพอเวลาทานเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีรสชาติก็คิดว่ามีความรู้สึกเหมือนเราเคี้ยวแตงกวา ซึ่งรสชาติคือจืดมากแค่นั้นยังไม่มี คือวันนี้เป็นวันแรกที่ไม่สามารถ ได้กลิ่นของอาหารที่เป็นมีกลิ่นกลิ่นจัดนะคะ วันนี้เป็นวันแรกก็รู้สึก กังวลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ เป็นมากกว่านี้ แต่นิวไม่มีไข้ค่ะ ไม่มีไข้ก็ ฝืนทาน มื้อเย็นนิวยังไม่ทานนะคะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งละ ประมาณตอนนี้ทุ่มครึ่งละ นิวไม่สามารถทานมื้อ มื้อเย็นได้นะคะ แต่เด็กๆแล้วก็สามีทานกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนิวไม่ค่อยมีแรง วันนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยล้ามากแล้วก็รู้สึก แสบๆที่คอ นะคะ แต่ก็ไม่มีไข้อย่างที่นิวพูดย้ำนะ นิวก็ไม่มีไข้เพียงแต่ว่านิวรู้สึก ไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ไม่มี กำลังที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้เนาะ แต่ก็พยายามฝืนตัวเองเดินเล่นรอบๆบริเวณสนามหญ้า ที่บ้านนะคะ เพราะวันนี้ฝนตกนิวไม่ได้เดินรอบหมู่บ้านก็พาน้องหมาเดินเล่นตาม บริเวณที่บ้านค่ะ สวนสนามหญ้าที่บ้านนะคะ ก็ อาการโดยรวมก็ไม่มีไข้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ส่วนลูกชายก็ปกติค่ะ ไม่เป็นอะไรเลย เขาแต่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะได้กิน แล้วก็ได้รับรสชาติของอาหารเท่าไหร่ แต่อาการโดยรวมแล้วเขาไม่มีไข้ไม่ไอไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เขาก็ ทำการบ้านนั่ง ชิดแชทกับเพื่อนเขาทางออนไลน์ปกติค่ะ มีแต่นิวนี่แหละค่ะ วันนี้เหมือนกับว่า หนัก หนักเป็นพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราไม่มีแรงเลยเหมือนอาการคล้ายๆกับคนที่ถ่ายท้องมาก ถ่ายจนไม่มีอะไรอยู่ในร่างกายแล้วไม่มีแรง ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะคะ ก็จะประมาณนั้น ซึ่งซึ่ง แล้วก็อาการที่มาใหม่ก็คือของวันนี้นะคะ ก็คือนิวไม่ได้รับกลิ่น แล้วก็รับรับรสชาติของอาหาร แล้วก็ช่วง หลังจากหกโมงไป ถ้าสังเกตดีๆ เวลาฟังนิวพูดนะคะ นิวจะแน่นจมูกมาก นิว เหมือนอาการเพิ่งมาค่ะ ซึ่งซึ่งเป็นวันนี้นะคะ คือแน่นจมูกเหมือนตัวเองเป็นไข้แล้วจมูกมันแน่นมาก ต้องหายใจทางปากแทนนะคะ แต่ก็ ยังรู้สึกหายใจปกติไม่รู้สึกหอบ ไม่รู้สึก เชื้อไวรัสลงเข้ามาที่ปอดนะคะ ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่ คิดว่าปอดก็คงจะปกติอยู่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ นิวจะ นิวก็จะมาอัปเดต อาการโควิดของวันที่ วันนี้วันที่เก้าที่ติดเชื้อโควิดนะคะ ถามว่า นิวผมร่วงไหม เพราะบางคนบอกว่าติดโควิดแล้วผมจะร่วง นิวปกตินะคะ ผมนิวไม่ไม่ร่วงไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ แต่เพียงแค่วันนี้แหละค่ะที่ ไม่ได้สาม มีมาเพิ่มใหม่สองอย่างก็คือไม่ได้รับกลิ่นอาหาร แล้วก็ไม่รู้รสชาติของอาหารนะคะ แล้วก็มีการแน่นจมูก แต่ก็ไม่มีไข้นิวไม่มีไข้มา สองสาม วันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ก็เหมือนกับร่างกาย อ่อนเพลียมาก อ่อนเพลียแบบมันเหนื่อยล้าตลอดเลยค่ะ ซึ่ง ก็ก็อย่าดูกันต่อไปนะว่าอาการนิวจะดีขึ้นหรือว่าจะคงตัวแบบนี้เนาะ แต่ก็หวังว่าจะไม่มีไข้ขึ้นมาอีกนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ อัปเดตของวันนี้นะคะ วันที่เก้า ของการติดเชื้อโควิดของนิวค่ะ ยังไงก็ เดี๋ยวดูอาการพรุ่งนี้นิวไหวนิวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รับทราบกันเนาะ แล้วก็ให้คลายความเป็นห่วง ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ นิวต้องบอกก่อนว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นิวอ่านแล้วนิวรู้สึก ตื้นตัน มันเป็นหนึ่งวิตามินสำหรับนิวเลยก็ว่าได้นะคะ พออ่านแล้วแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจ มีกำลังใจที่ ที่จะสู้ที่จะฮึดสู้กับมันค่ะ หลายๆท่านก็ให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็นิวก็ทำตามทุกคำแนะนำของพี่ๆนะคะ นิวขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ ดูว่านิวไหวไหม นิวก็จะทำคลิปมาอัปเดตอาการให้เพื่อนๆได้รับทราบเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนิวก็ฝืนทานฝืนดื่มน้ำตามที่พี่ๆแนะนำค่ะ เพื่อที่ว่านิวจะได้มีแรงไปป่วนพวกพี่ๆตามบ้านต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ